สวัสดีครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งการ เขาเอิ้นหยังเกาะ ยาเกวียนบ่ บ่ให้มันพวกฝนพวกแดดพวกหยังมันเข้าไปทางในครับ นี่ครับ เป็นวิธียาเกวียน โดยการใช้ เขาเรียกว่าขี้ซีผสมน้ำมันก๊าดครับผม นี่ครับ ตอนนี้ทางทีมงานเพิ่นได้ทำการทาขี้ซีครับ นะครับ มันสิกันแดดกันฝนได้ครับ นี่ครับ รายละเอียด ก็สิเป็นเกวียนอย่างที่เห็น ส่วนลำนี้ก็กำลังขึ้นโครงครับผม ขึ้นโครงเกวียน นี่ก็กำลังปาดหน้าต่างอยู่ครับ ปาดหน้าต่าง ทางในก็สิเป็นลังครับ อันนี้ปรับเป็นสมัยใหม่แหน่ มีลังมีหยัง เสร็จแล้วก็สิเอาขี้ซีทานะครับ